ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแสดงวิธีการเปลี่ยนสัดส่วนหน้าจอนะครับ
ผมไม่แน่ใจ ว่าที่แม่ดูเศร้าๆเป็นเพราะน้องไปเรียนไกล
ตอนนี้นะครับก็คือ
หรือเพราะเราพี่น้องไม่พูดกัน
เราจะมีอยู่สามส่วนวิดีโอรูปภาพแล้วก็ส่วนของ
ไหนบอกมาติวไง
scrolling text นะครับ อันนี้เราจะมาให้ดูในส่วนของตัว Designer นะครับ
แล้วเนี่ยเหรอ ก็ติวเสร็จแล้วอะไปกลับบ้าน
นะครับ ตัว Designer นะครับเราจะแบ่งเป็นนะครับ ตัว Image นะครับจะเป็นตอนนี้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะลองเปลี่ยนให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ แล้วตัวนี้ก็คือในส่วนของตัว scrolling text นะครับ เราจะลองเปลี่ยนให้เป็นในส่วนของ
ทำไมแม่ไม่เลือกเองขนาดนี้
สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็หนูบอกแม่แล้วว่าหนูไม่ชอบ
แล้วก
แล้วทำไม็ไม่คุยกันเองล่ะ
ตัวโลโก้นะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็น สองร้อย นะครับ เพราะว่าขนาดมันสูงขึ้นนะครับ โลโก้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้มันแสดงได้เหมาะสมนะครับ เราเข้าทำการบันทึกนะครับ พอทำการบันทึกเนี่ยตัวระบบตัวดีไซเนอร์ก็จะส่งค่าเนี่ยขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อให้ตัว player เนี่ยทำการแสดงผลนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็รอจังหวะให้จากทาง player นะครับทำการอัปเดตข้อมูลนะครับ เมื่อพออัปเดตข้อมูลเสร็จนะครับ ตัว player ก็ทำการเปลี่ยนแปลงตามค่าที่เราได้ config ไว้นะครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนก็คือจากรูป เราตั้งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าจอนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว scrolling ก็จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าจอ นะครับ แล้วตัวโลโก้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ
เป็นแล้ว
อืม